นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพฤหัสบดีแรมเก้าค่ำเดือน สิบสอง ปีขาน วันนี้เป็นวันโลกาวินาศนะครับหลีกเลี่ยงการมงคล สีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนก สีอับโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด ทิศแห่งความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เครื่องประดับ ความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าทอถุง ทอทหารทอธงและนอหนูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำหน้าชื่อนะครับสอสาราสบรสีสอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนกคู่ เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำหน้าก็คือสระทุกตัวและออ่างลักษณะของเด็กที่เกิดวันนี้นะครับ มีความเชื่อมั่นในตัวเองรับผิดชอบสูงกตัญญูซื่อสัตย์สุจริตนะครับขยันทำมาหากินโดดเด่นด้านศาสนา ครองเรือนครองคู่ดีนะครับส่งเสริมดวงชะตานะครับ เลขมงคลวันนี้นะครับ มีเลขหนึ่งนะครับเลขสี่แล้วก็เลขสามนะครับ Mindset วันนี้นะครับอาจารย์เกรียงไกรบุญทกานนท์นะครับ อาจารย์ใหญ่ด้านฮวงจุ้ยนะครับสอนไว้ว่าศาสตร์แห่งความเชื่อควรเชื่อแต่พอเหมาะหลักการและเหตุผลสอดคล้องไม่ขัดกับวิถีชีวิต เป็นประโยชน์ใช้สอยและมีความเป็นธรรมชาติเมื่อเป็นดังนี้ศาสตร์แห่งความเชื่อ จึงเป็นศาสตร์แห่งความเชื่อที่ไม่งมงายนะครับขอเป็นกำลังใจในการ เริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ